สวัสดีค่ะทุกทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน ใกล้กับสหการประมูลนะคะ รังสิตคลองแปดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงที่ตุ๊กพามาชมวันนี้นะคะ ขนาด สองร้อยถึงสี่ร้อย ตารางวานะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นที่เราเปิดขายที่นี่นะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะอยู่แปลงหมายเลขที่ สิบแปดทับสอง นะคะ ด้านไหนสุดนั้นนะคะ และไล่มาที่แปลงหมายเลขที่ สิบสาม นะคะ ขนาด หนึ่ง ไร่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแปลงหมายเลขเจ็ดนะคะ สี่ร้อย ตารางวานะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ และแปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลงหมายเลขหกนะคะ ขนาด สี่ร้อย ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนแปลงหมายเลขห้า และ แปลงหมายเลข สี่ทับสอง นะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ สองแปลงนั้นจะพื้นที่สีม่วงนะคะ ส่วนตั้งแต่แปลงหมายเลขหกเป็นต้นไปจะเป็นพื้นที่สีชมพูนะคะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีนะคะ ที่ดินรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ อยู่หลังตลาดคลองแปดนะคะ มองไปนะคะ ตรงไปนั้นนะคะ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ คือที่ดิน ที่อยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกมากๆเลยนะคะ อยู่ประมาณช่วงกิโลเมตรที่ สิบเก้า นะคะ อยู่หลังตลาดคลองแปดนะคะ ถือว่าอนาคตนะคะ การหากับข้าวหาอาหารรับประทานง่ายมากๆ และถือว่าทำเลดีมีอนาคตมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้กับโลตัสคลองเจ็ด ใกล้ดูโฮม ใกล้บิ๊กซีนะคะ ใกล้วงแหวนรอบนอกนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ ถือว่าที่ดินแปลงนี้ทำเลดีมีอนาคตมากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ